ครับก็วันนี้มาเทรดกันนะครับผมเทรดกันวัน วันที่สิบแปด ผมมาดูกราฟตอนบ่ายสามครึ่งหน่อยครับวันนี้ก็มา พันห้าร้อย บาทนะผมว่า เรากะจะเอาสักสองไม้ติดนะครับผมมาจบงานแล้วก็ใกล้เคียงเป้าพันหนึ่งนะครับผม เป้าไม่เยอะเอาละพันพอไม่ต้องเยอะ <laughs> เอาละพันเดือนหนึ่งก็พอกินแล้ว เราแบบไม่ต้องไปโลภตามคนอื่นนะเราดูเป้าของตัวเองไว้เป็นหลักนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่สนใจการเรียนนะผมการเรียนเทรดนะผมสามารถทักไลน์ ใต้คลิปมาได้นะเรียนเทรดแบบ การตีแนวการเลือกแนวนะผมการเทรดกราฟเปล่าวิเคราะห์กราฟนะผมจาก trend line แนวรับแนวต้านนะพื้นฐานราคานะผม ก็ทักมา พูดคุยกันก่อนได้นะเดี๋ยวมาเทรดกันเราดูคู่เงินนะผม คู่เงินตอนนี้ อี ยู เนี่ยเทรนใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับผม พฤติกรรมของมันเป็นยังไงเรามาดูพฤติกรรมของ อี ยู กันนะ อี ยู เทรนใหญ่ตอนนี้เป็นขาขึ้น นะครับผมนะเราก็ตีเทรนไว้ขาขึ้นพยายามหาจังหวะเล่นขึ้นให้มากที่สุดนะ มันจะปลอดภัยนะครับผม เล่นปลายไส้แล้วกดหาจังหวะกดขึ้นนะแถวปลายไส้ เอ ยู นี่เป็นเทรนขาลงนะผมเทรนย่อยตอนนี้เทรนใหญ่ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะ นะเทรนใหญ่เป็นภาพรวมเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยเราจะจะกดลงก็เสี่ยงกดขึ้นก็เสี่ยงนะมันเป็นสามเหลี่ยมน้อยๆนะ อี เจ ตอนนี้ทำเทรนเป็นขาลงเลยยังไม่มีจุดให้เราเล่นเลยนะ เราก็นั่งวิเคราะห์กราฟสบายๆไปก่อนนะชิวๆแต่น่าจะนั่งไม่นานเนาะไม่เกินสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวก็จบงานไม่ ที พี ก็ เอส แอล แล้ว <laughs> มีสองอย่างเลยนะ ไม่มีเสมอนะครับผม <laughs> ขยับ trend line มาปรับเทรนย่อยนิดนึงนะเทรนย่อยตรงนี้เป็นขาขึ้นนะผมเล็กๆนิดนึง อืมพฤติกรรม อี ยู น่าสนใจนะ อี ยู พฤติกรรมดีนะ อ่ะ แต่แนวบนไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะแนว Channel Line ก็จะประมาณนี้นะครับผมทรงกรอบขาขึ้นนะ การตี trend line ตีได้หลายรูปแบบนะไม่มีผิดมีถูกครับอยู่ที่ความเข้าใจและความรู้และประสบการณ์นะครับผม อืมถ้าอย่างเงี้ยจะกดลงก็อืมค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ อืมต้องได้ราคาบนๆนิดนึงเพราะเทรนเป็นขาขึ้นอยู่แท่งนี้อาจจะปิดเขียวได้เพราะมีไส้ซ้อนอยู่แล้วเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะ อืมแต่กดลงก็ยังไม่ดีนี่ตรงนี้มีเทรนขาลงย่อยๆนะมัน break out trend ไปแล้วเห็นไหม อ่ะตรงนี้ลบก่อนเดี๋ยวงงตอนนี้เป็นปากปากอะไรนะนกปากนกนะ <laughs> ดูดิมีแต่เบรกกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยเราต้องรอมันเบรกกรอบทางใดทางหนึ่งนะ อืมเราถึงจะเล่นได้ มันอยู่กลางกรอบอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเล่นเลยเสี่ยงนะครับผม อี ยู เนี่ย มันเบรกกรอบย่อยไปแล้ว แล้วเทรนเทรนขาขึ้นด้วย มีโอกาสขึ้นต่อมากกว่านะ ถ้าจะลงเราต้องรอมันมา retest trend line จุดตัดเลย เรารอกดจุดตัดเลย แถวๆอ่ะ อันเนี้ยมีแนว doji ก่อนนะ ถ้าแนว doji แนวนี้ไม่เล่นเราต้องมาเล่นแนวล่างแทนละ อ่า doji นี้ชนะ doji ไปแล้ว แท่งนี้ก็ยังกดไม่ได้นะ ทั้งขึ้นทั้งลง แท่งนี้ไม่ดีนะครับผม ช่างมันก่อน อืม เอ ยู ยังไม่ได้ อี เจ ก็ยังไม่มีแนวที่เล่นได้เลยนะ ยู เจ ก็ไม่มีนะ อืม อี จี นี่ เป็น sideway กรอบ sideway อยู่นะ <coughs> ขึ้นมาพักแล้ว มาพักตัวเป็น sideway เนี่ย อี ยู ต้องรอมันมา test trend line นะ เอ้ตรงจุดตัดสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม ถ้าได้ราคาแถวนี้จะดีมากเลยอะ กลับตัวมาแล้ว เราก็มารอ doji แนวนี้ นี่ ผมใช้ calibrate doji นำทางตัวนี้นะ น่าจะมีแรงอยู่พอมีแรง เราต้องได้ราคาดีๆนิดนึง มันมีโอกาสนะ ขึ้นมาพักใหญ่และมีโอกาสทะลุเหมือนกัน แนวไม่ชัดก็ลบทิ้งไปนะ ยู เจ อี จี นี่ยังยังเล่นไม่ได้นะ อ่ะ อี ยู มา ถึงจุดตัดข้างล่างไหม เรารอนะ รอจุดตัดระหว่าง trend line และแนวรับแนวนอนนะ จุดมันตัดกันสามจุดพอดี ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณความแข็งแรงนะ เราวิเคราะห์จากกราฟเปล่า ก็พอแล้ว อินดี้มันมาช้ากว่ากราฟอยู่แล้วนะผมวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนนะ กราฟเปล่าด้วย trend line แนวรับแนวต้านปกติ แค่พื้นฐานก็พอทำกำไรได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเล่นท่ายาก ไม่จำเป็นต้องไปหาเทคนิคแบบโหดๆนะ win rate แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ไม่จำเป็นนะ เราก็รอนะ ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนนะผม อืม นี่ โอ้โห เป็นไงมีแรงจริงๆด้วย ปิดน่าสนใจอะ ออเดอร์นี้ต้องลงมาปลายไส้เลยนะ มาจุดตัดดี ผมจะกดขึ้นนะ มีโอกาสปิดเขียวได้ ลงมาอีกนิดนึง เดี๋ยวละ <laughs> ได้ปลายไส้พอดีนะ จะปิดเขียวหรือปิดเสียว แต่จะให้ดีเทรนเป็นเทรนขาขึ้นอาจจะมีโอกาสปิดเขียวได้นะ พฤติกรรม อี ยู เป็นไง อี ยู จะเคารพแนวให้เราไหม จะใจดีไหม ถ้า ที พี สองไม้ติดถ้าสองไม้ติดผมก็ได้แปดร้อยกว่าบาทก็พอแล้วใกล้เคียงเป้าก็หยุดแล้ว พอกราฟดูกราฟวันนี้มัน มึนๆงงๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> แต่กราฟดีฮะไม่นิ่งเกินไปแล้วไม่แรงเกินไปนะกราฟนี้เป็นกราฟที่ดี มีโอกาสชนะปลายไส้ได้นะ <laughs> ถ้ามันไม่ปิดแดงใหญ่นะ อย่าปิดแดงเต็มแท่งก็ชนะนะ เอ้ยโอ้โหปิดเสียวอ่ะ โอเคแท่งต่อไป มีสัญญาณ reject แล้วผม reject แล้วโอเคกด โอ้โหทำไมให้ผมติดข้างบนนิ้วนะ <laughs> เข้าต่อเนื่องแล้วผมผมว่ามีโอกาสขึ้นอ่ะ อย่างน้อยๆนะหรือมันจะ break trend line ทะลุกรอบนี้ผมก็ไม่แน่ใจมีโอกาสเหมือนกัน แต่เราก็รับได้อะผมรับได้เพราะว่ามันกลับมา pull back trend line trend ย่อยไงในเทรนหลักมันก็เป็นขาขึ้นด้วยเห็นไหม เส้นเทรนใหญ่มันชี้ขึ้นเทรนย่อยถึงเป็นขาลงเนี่ยมัน break out ออกไปแล้วแล้วกลับมา retest นะครับผม <coughs> ว่างเดี๋ยวทำคลิปเรื่องนี้ให้นะเป็นท่าที่โอเคอยู่นะโอ้มีแรงซื้อเข้าครับผม แจ๋วฮะอย่างนี้มีโอกาสชนะนะโอ้โห ขึ้นมาให้เราดีใจนะเออ ถ้าแพ้ก็ไปต่อนะผมชนะก็จบงาน ยังไงนะ ยังไงครับ <laughs> โอ้โห ยังไงดีฮะ โอ้โหยังดีฮะมันให้เราติดข้างบนแต่มันก็ขึ้นมาชนะให้เรานะ โอเคจากพันห้าก็มาสองพันสามก็โอเคแล้วกำไร แปดร้อยกว่าบาทนะผมก็จบงานแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ทำงานประมาณ หกเจ็ดนาทีนะผม ก็ อ่ะก่อนลากันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมใครสนใจคอร์สเรียนการอ่านกราฟเปล่านี่ก็ทักไลน์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ อ่ามาเรียนรู้ด้วยกันครับ